ภาพรวมของผลงานที่ส่งเข้ามาในปีนี้ ชิ้นงานที่ได้รับรางวัลมันเริ่มมาจากที่มาของศิลปินในการสร้างงานชิ้นนี้ เขาได้รับความคิดมาจากแม่ ชิ้นงานเขาชื่อว่าแม่ พอเราเห็นงานเราเห็นจักรซิงเกอร์เก่าๆ ซึ่งเราก็จะเห็นบ้านเก่าๆที่ที่จะมีพวกจักรเหล่านี้อยู่ เราก็เข้าใจได้ง่าย จักรเย็บผ้าเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ ของศิลปินนึกถึงแม่ นึกถึงอดีตของตัวเองเมื่อตอนเป็นเด็กๆ แม่เลี้ยงดูมา แล้วก็ชอบใจตรงที่ว่ามันมีอยู่ส่วนหนึ่งเขาทำเป็นเหมือนเหมือนเปล ซึ่งถ้าหากว่าหมุนจากเย็บเนี่ยเปลนี่ก็จะแกว่ง มันเหมือนกับสมัยเด็กๆเขานอนอยู่ แล้วก็แม่ก็เย็บผ้าไปด้วย เปลมันก็แกว่งไป แล้วก็การนำจักรซึ่งเป็นโลหะเนี่ยกับไม้ซึ่งเป็นเปลเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมาประกอบกันตรงนี้แหละครับ ผมคิดว่าแนวความคิดกับผลงานเนี่ยมันไปด้วยกันอย่างดีทีเดียวนะฮะไม่มีอะไรขัดข้อง จึงคิดว่างานชิ้นนี้ก็ดีที่สุดแล้วล่ะครับ ในชุดนี้ที่ควรจะได้รางวัล